สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิกมนุษย์พิจิกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักสำหรับชาวราศีพิจิกประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนะคะ ความรักของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้นะคะ บางคนรอคอยใครบางคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าที่หวนกลับมานะคะ Wheel of Fortune การทำคลิปในรอบนี้รู้สึกว่า Wheel of Fortune ขึ้นมาหลายราศีเลยทีเดียวนะคะ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ หรือใครที่รอคนรักเก่ามีเกณฑ์คนรักเก่าจะติดต่อกลับมานะคะ ได้ข่าวข่าวกับคนรักเก่าหรือคุณจะได้ติดต่อกับใครสักคนที่คุณรอคอยอยู่นะคะไพ่สามไม้หรือคุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามานั่นเองนะคะ ชัดเลย พูดถึงตัวเลือกตัวเลือกก็มาเฉยเลยอะ
Okay.
เจ็ดถ้วยนะคะ อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเลือกมากกว่าหนึ่งคนนะคะ หรือสองคนนะคะ คุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามานะ อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณเข้าติดต่อเข้ามาแล้วเขาก็ยังอยู่ในตำแหน่งตัวเลือกของคุณนะคะยังไงก็ดีไม่วายกลายเป็นรักสามเศร้าไปอีกสามดาบนะคะ ตัวเลือกเยอะ จนมีสามดาบเข้ามา สองถ้วยก็มา คุณก็อยากจะมีความรักที่ดีกับคนรักของคุณนะคะ แต่ว่ามันก็มีอุปสรรคเข้ามานะคะ คือบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันยังไม่ไปค่ะ มันยังอยู่ คนคนนั้นอาจจะเป็น อ่า ธาตุดินนะคะเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือว่า ความคิดของเขาเป็นเด็ก Page of Swords หรือเป็นคนธาตุลม เป็นคนดื้อ ดื้อรั้นนะคะ ความคิดเป็นของตัวเองสูงนะคะ หรือเป็นชาวธาตุ อ่า เป็นชาวต่างชาติ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์พบรักกับ คนในการเดินทางอะค่ะ อืม อาจจะพบรักระหว่างการเดินทาง หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เห็นไหมธาตุลมธาตุดิน ชาวต่างชาติก็มาตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ โอเค คนรักของชาวราศีพิจิก คนที่ชาวราศีพิจิกแอบชอบหรือคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกรู้สึกอย่างไร คิดอย่างไรกับคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุดิน นี่ไง Judgment เขาอยากกลับมาหาคุณนะคะ My God เดี๋ยวนะ ไพ่ของคุณคือ Wheel of Fortune ซึ่งเป็นไพ่ นะคะ ของ การกลับมาของคนรักเก่า หรือไพ่ใบนี้นะคะ หรือสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณเอาไว้ในอดีต หวนคืนกลับมาสนองเขาค่ะ เขาจะได้รับกรรมบางอย่างจากกรรม ที่เขาทำมาไว้กับคุณนะคะ หรือเขาอาจจะอยากกลับมาหาคุณ หรือคุณและเขาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีเงินนะคะ ครอบครัวของเขาก็ค่อนข้างจะโอเค ด้วย แต่เขาก็ยังคง เหมือนเอ่อปิดหูปิดตานะคะ กับ เขายังจมอยู่กับความความรู้สึก ในอดีต รู้สึกผิดต่างๆในอดีตนะคะ ด้วยไพ่นี้
Okay.
ด้วยไพ่ใบนี้นะคะ เห็นไหมเห็นไหมอ่า เขายัง กลัวกับบางอย่างที่เหมือนที่เขาเคยทำผิดต่อคุณนะคะ เขายังอยากได้โอกาสจากคุณ หรือเขาอาจจะมอบโอกาสบางอย่างให้กับคุณนะคะ ที่จะเริ่มความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะ อาจจะเป็นชาวราศีราศีธาตุไฟนะคะ The Hangman ขอพูดคู่กับใบนี้นะคะ เขาแขวนตัวนิ่งๆ <laughs> เขายังคงแขวนตัวนิ่งๆ อยู่นะคะ แล้วก็ ปิดหูปิดตาตัวเองมัดตัวเองเอาไว้กับความเจ็บปวดที่เขาเคยทำผิดต่อคุณในอดีต ต่างๆอะค่ะ แต่เขาก็ยังอยากที่จะได้รับโอกาสจากคุณ นะคะ เขายังอยากที่จะได้รับโอกาสจากคุณ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ
Okay.
อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ โอเค ขอไพ่สรุปความรักของชาวราศีพิจิกสามใบค่ะ เก้าดาบ แปดไม้ แล้วก็ หนึ่งเหรียญนะคะ สิ่งที่คุณเคยเครียดนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย อยากให้คุณแบบปล่อยวางไปบ้างนะ อะไรดีๆมันก็จะเข้ามาแหละ แค่คุณให้โอกาสตัวคุณเองนะคะ เลิก เสียใจร้องไห้ได้แล้ว บาง บางทีคนคนนั้นน่ะ ที่คุณนึกถึงอ่ะ เขาก็รู้สึกเสียใจแหละ เขาก็อยากให้ อยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งแหละ นะ อยากที่จะได้รับโอกาสนั้นอีกครั้งหนึ่ง นอกจาก เรื่องของเอ่อความรักแล้วการทำงานก็อาจจะหนักจนคุณ นะคะ นอนไม่หลับเครียดเสียใจนะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ อยากให้คุณให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสคนที่คุณรัก และถ้าคนนั้นดีจริงๆสำหรับคุณนะคะ ให้โอกาสเขานะ บางทีอะไรอะไรอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ เลิกเครียด เลิกเสียใจทุกข์ใจ ต่างๆได้แล้ว คุณต้องให้โอกาสตัวคุณเอง รักตัวคุณเองให้มากๆนะคะ ให้โอกาสที่จะเพิ่มความทรงจำอะไรดีๆใหม่ๆ หาอะไรดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ ชีวิตเป็นของคุณไม่ใช่ของใครนั่นเองนะคะ
Okay.
โอเค ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ